ค่ะ
ทำไมไม่คิดมั่ง
อืม
ใช่ไหม
ไม่เคยพูดถึงเลยนะคะ
กลับ ไม่มันไม่เคยพูดถึงเลยแม้แต่นิดเดียวนะทั้งที่กษัตริย์ไทยเป็นคนสถาบันกษัตริย์เป็นคนช่วยเหลือประชาชนเขา มันกลับไปเอาประเทศมันเป็นที่ซ่องสุมคนซึ่งต้องจ้องจะล้มสถาบันกษัตริย์
อืม
ไอ้พวกคนอย่างในฮุนเซนนี่อย่าว่าแต่ตัดหัวเอามาเอาเลือดมาล้างเท้าเลย
ต้องเสียประจานด้วย
ต้องเอาหัวเนี่ยเสียบประจานให้เห็นชัดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เรื่องพวกนี้เนี่ย เราต้องร่วมกันทำนะฮะ
ค่ะ
เขาพระวิหารนี่เป็นตัวอย่างชัดถ้าไม่มีภาคประชาชนคุณแอนผมพูดเรื่องนี้มาปี
ค่ะ
2548 ผมไม่อยากจะพูดว่าผมพูดคนแรกเอาไว้ผมทำหน้าที่ผมในฐานะผมต้องทำ 2548 จนถึง 2553 แล้วตอนหลังภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกดดันจนกระทั่งวันนี้คุณอภิสิทธิ์ก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ
ที่จะเอาดินแดนไทยเราคืน
ยังปล่อยให้เขาอยู่
ยังปล่อยการยังยืนยันว่าจะต้อง ใช้การเจรจาทั้งที่วันนั้น
ค่ะ
ได้รับปากแล้วว่าจะใช้ทั้งการทูตและการทหาร
อืม
ผมคิดว่า มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็เลยคิดผมคิดว่าเราจะตั้งกองทุน ทวงเขาพระวิหารภายใต้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเพราะว่าเป็นมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนั้นเป็นมูลนิธิแม่ที่มีหลายกองทุนอยู่ข้างล่างนั้นกองทุนของคุณพิภพธงชัย
อืม ค่ะ ค่ะ
กองทุนรักษา
ผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บก็อยู่ในนั้นคุณพิภพธงชัยเป็นคนบริหาร
อ่า
ค่ะ
กองทุนของสู้คดี
สู้คดี
ซึ่งเอาเงินที่บริจาคมานั้นไปประกันตัวไปสู้คดีของคุณสุวัฒน์
คุณสุวัฒน์ ค่ะ ค่ะ
ภัยภักดิ์สุวัฒน์ ภัยภักดิ์ก็ยังอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เราเลยอยากจะตั้งกองทุนเพื่อทวงคืนเขาพระวิหาร
อืม
นะฮะโดยที่มีคนบริหารอย่างชัดเจน
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นมูลนิธิเพราะว่าที่มาที่ไปของเงินมันชัดเจน
อืม
การบริจาคผ่านมูลนิธิมีหลักฐานบริจาคเข้า
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เวลาจะใช้จ่ายอะไรเป็นหน้าที่มูลนิธิต้องเผยบัญชีค่าใช้จ่าย
อืม
ทุกๆ3 เดือน 6 เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ปิดงบทีต้องเอามาให้ดูว่ากองทุนนี้ใช้อะไรไปบ้าง ทุกคนซักถามได้
อืม
ไม่ใช่โอนเข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
และเอาไปใช้อะไรก็ไม่รู้ว่าเงินนี้เป็นเงินประชาชนทั้งสิ้น
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องการระดมทุนมาเพื่ออะไรผมคิดว่าถึงเวลาแล้วคุณแอนที่เราต้องเดินทางไปเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
อืม
ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยจะต้องเป็นการจัดสัมมนาให้กับประชาชนทั้งในประเทศต่างประเทศ
ค่ะ
ได้รับทราบข้อเท็จจริงในทางประวัติศาสตร์และการลุกล้ำและยึดครองดินแดนไทยของต่างชาติ เราต้องมีกองทุนนี้ เพื่อให้อาจารย์อย่างเช่นอาจารย์เทพมนตรีหรือว่านักโบราณคดีอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหลายๆท่าน
อาจารย์สมปองค่ะ
อาจารย์สมปอง